นาคสถาพรกระจ่างรัตน์เข้าพิธีอุปสมบทเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของบุพการี ณ พัทธสีมาวัดบางพลีใหญ่กลาง โดยได้รับฉายาทางธรรมว่าปิยธรรมโม ซึ่งแปลว่าผู้มีธรรมเป็นที่รัก ที่วัดบางพลีใหญ่กลาง ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ครอบครัวกระจ่างรัตน์พร้อมด้วยคุณแม่ชุดานันท์คลุมคราม ได้ฤกษ์ดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือนหนึ่ง จัดงานอุปสมบทให้กับนาคสถาพรกระจ่างรัตน์บุตรชาย โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลาง เป็นประธานอุปถัมภ์จัดงานอุปสมบทให้โดยมีดร.นครินทร์แก้วโชติรุ่ง นักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการ สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมด้วยพนักงานราชการ นักวิชาการวัฒนธรรม สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและญาติสนิทมิตรสหายที่ให้ความเคารพนับถือแก่ครอบครัวกระจ่างรัตน์ต่างเดินทางมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก นาคสถาพรกระจ่างรัตน์ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นพนักงานราชการ ตำแหน่งนักวิชาการวัฒนธรรม สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม สำหรับการลาอุปสมบทในครั้งนี้เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของบุพการี ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย และผู้ที่ให้การอุปการะคุณทั้งหลาย ตลอดจนเพื่อเข้าศึกษาธรรมะ ปฏิบัติในศีลธรรมหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ วัดบางพลีใหญ่กลาง เป็นเวลา สิบห้า วัน โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระมงคลธรรมรัตน์ เจ้าวาดวัดสิริเสาธง เจ้าคณะอำเภอบางเสาธงมาเป็นพระอุปัชฌาย์ โดยได้รับฉายาทางธรรมว่าปิยธรรมโม ซึ่งแปลว่าผู้มีธรรมเป็นที่รัก
จึงเป็นการเสริมอายุพุทธศาสนา
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.